ญาญ่าตั้งใจส่งโปสการ์ดให้ณเดชน์ไม่รู้ฝ่ายชายโป๊ะแตกโพสต์อวดข้อความหวาน ก็นะคะเมื่อวานนี้คุณญาญ่านะไปงานอุ่นไอรักคลายลมหนาวค่ะ สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์นะแต่งชุดไทยค่ะ สวยงามเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปนะคะจากแฟนคลับของเธอค่ะ ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็มาที่เรื่องของโปสการ์ดกันเลยค่ะ ที่กำลังเป็นข่าวค่ะ คือเมื่อวานนะคะก็มี IG หนึ่งค่ะโพสต์โปสการ์ดของคุณญาญ่านะคะ ที่ส่งถึงคุณณเดชน์ค่ะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็น IG ของใครนะคะ มันก็มีข้อความค่ะในโปสการ์ดที่เขียนว่า Sending love from Svalbard คือเธอนะคะให้สัมภาษณ์ว่าสวาปาดนี่มันอยู่ระหว่างนอร์เวย์กับขั้วโลกเหนือนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือที่สุด เธอก็คิดว่าคงจะส่งโปสการ์ดแล้วกลับมาน่าจะดีค่ะ เพราะว่านั่นน่าจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเท่านั้นนะคะ ที่เธอจะไปที่นั่นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คนก็ไปโฟกัสกันตรงนี้ค่ะ ตรงคำลงท้ายของโปสการ์ดนะคะ เขียนว่า from your better half นะคะ หรือแปลเป็นไทยว่า จากครึ่งชีวิตของคุณ โอ้โห หวานไหมล่ะคะทีนี้ ก็เรียกว่าทำเอาแฟนคลับนะคะ กรี๊ดกร๊าดกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเจอนักข่าวนะคะ นักข่าวก็เลยต้องถามค่ะ เธอก็ตอบว่ามันคือมุก แล้วก็หัวเราะค่ะ แล้วก็ตอบว่าถ้าใครจะมองว่าหวานก็ยินดีค่ะ ก็กลายเป็นที่จับตานะคะ ว่าพี่ณเดชน์ของญาญ่าเนี่ยเล่น IG นั่นเอง แล้วโป๊ะแตกมือลั่นหรือเปล่า เธอก็ตอบว่าอันนี้ไม่รู้นะคะ ต้องไปถามพี่ณเดชน์เอาเองค่ะ ส่วนที่ว่าตอนหลังเนี่ยรูปนี้ได้ถูกลบออกไปนั้น คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันมีการเขียนเนี่ยค่ะที่อยู่ของเธอเอาไว้อะนะคะ ก็เอาเป็นว่าเธอตอบว่าเธอไม่ซีเรียสนะคะ ถ้ารูปนี้จะเผยแพร่ออกไปนะคะ แล้วก็เธอก็คิดว่ามันก็ตลกดีค่ะ ถ้าคนจะเข้าใจมุกของหนูนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทุกคนจะเข้าใจมุกว่ายังไงนะคะ แต่ก็ยินดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นความรักกุ๊กกิ๊กหวานแหววนะ นักข่าวนะคะยังถามต่ออีกว่าได้คุยกับคุณณเดชน์ถึงเรื่องนี้แล้วหรือยัง เธอตอบว่าไม่ได้คุยค่ะ ถ้ามีอะไรก็ไปถามพี่เขาเอาเองนะคะ หนูชิลค่ะ สบายๆ เพราะยังไงมันก็เป็นโปสการ์ดนะคะ ที่แบบเปิดเผยอะค่ะ ใครหยิบมาก็สามารถเอาไปอ่านได้หมดนะคะ นักข่าวค่ะก็เลยแซวค่ะว่า เอ๊ะ หรือว่านี่พี่ณเดชน์อยากจะอวดความหวาน เธอก็หัวเราะนะคะ แล้วก็ตอบไปว่าไปถามพี่เขาเองจะดีกว่าค่ะ ค่ะ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ ของคู่รักคู่นี้ค่ะ คุณญาญ่ากับคุณณเดชน์นะคะ เอามาฝากแฟนๆค่ะ ให้ฟินกันแต่เช้าเลยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ